สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เลิกซ้อมแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา จากโมงนี่สองทุ่มพัดลมใส่ได้แล้ว
เก็บขยะด้วย
แม่มเหงื่อ
เวรพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิม
ปาด ไปอาบน้ำมาตีนี่เบิ่ง
เราจะเริ่มเบรกกับพี่เขาคือวันจันทร์นะคะ
โอ้ยป๋าหมดมีหยังมาให้นั่นน่ะมีหยังนั่นน่ะโอ้เพิ่นมาทักทายลูกสาวโอ
ไปลูก้ไป
พุ่นพุ่นพุ่น
ลูกไก่เสร็จแล้วค่ะ
ป๋าหมดคือน่ารักแท้อะอีมาให้กำลังใจเอ้
เก็บขยะด้วยนะลูกนะ
ย เพราะป๋าหมดให้พร
ลงไว้ที่เดิมค่ะไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมลูก
เอออืม
เกอร์เกอร์เป็นเกอร์มาหา
แม่มันนั่งอยู่หยัง
เอ้ยผู้ใดผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็เอ็นดู
พี่แม่ไปส่งหนูได้ปะ
ได้เฮ้ย ไปไลฟ์ไหมนี่วันนี้มีไลฟ์นะ
อัน กลับกับผู้ใดบัดนี้
มีไลฟ์ค่ะกัดไลฟ์กับพ่อพ่อแม่ไว้แล้ว
เออ ของเราเองเหรอ
จะลองเพลงไล่
หรือของ
นุกเกอร์มา
ไล่เองค่ะ
พี่ปุ้ย
หาหน่อยนุกเกอร์นุกเกอร์เก่ง
อ๋อโอเค
ขอบคุณผู้ใด
สวัสดีค่ะ ให้พี่แพรไปส่งเพราะว่าฉันบ่มี
อ่ะ
แม่มเหงื่อแหม
รถ
ไปเมื่อแม่
บ่ฮอดเลยบ่ฮอดเลย
บ่ฮ้อนเลยชิล
อารวมค่ะ
นี่ไงขอบคุณน้ำจาก
เอา
รวมเวรนี้นะ
พ่อมดนะคะ
เอ
คะ
เป็นกินฮอดลูกคือเด็บุ
อ คิดฮอดบอกเพิ่นมายืนท่าได้บ่หั่นเนี่ย
เห็นพ่ออาทิตย์ยางมาหนูกำลังเต้นอยู่
นินทาจะโดนแล้ว
เห็นพ่ออาทิตย์ยางมาหนูก็ฮ่า
เออ เออ
เห็นพ่อมดยางมาหนูก็ฮ่า
เออ เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่ทางงานเนาะ
เฮ็ดหยังบ่ได้
เรียบร้อย
เพิ่นก็ท่าบัดนี้ลงมาเพิ่นก็ซื้อน้ำมาให้เพิ่นเห็นว่าอั่นซ้อมเมื่อยอุ้ย ดีใจหลายมีแต่คนฮัก
หนูไปเอาโทรศัพท์ก่อน
มีแต่คนหอม
อ๋อ
อิหยังเนี่ยอิหยังเนี่ยอิหยังเนี่ยกินบ่เอิ้นนี่ติดคอเด้เนี่ย
นี่เด้ผู้นี้เด้ได้กินยังนี่
เมื่อยหลายฮ้อนหลายแซ่บหลายกินผู้เดียวบ่เอิ้น
โอ้ย
เออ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 โอเคโอเค
นุกเกอร์เราเตรียมตัวเดี๋ยวรอในแพ็คนะลูกนะเวลาซ้อมเวลานั้นเดี๋ยวแม่หมอเคลียร์กับพี่เขาก่อนนะคะ
โอเค
โอ้ยคิวต่อไปวงหนึ่งค่ะพี่น้องวงหนึ่งตอน
แต่ห้ามไปจอย
โอ้หนึ่ง
เวที
อุ้ยขยะเต็ม
โอ้ยอันพี่ฟุกอะมาแล้วนี่พี่ฟุกอะ
ป๊าดคืออะไรสวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรา
เออ
กลับ
ไหนเล่นดนตรี
พี่ฟุกก็มาแล้ว
มาอยู่หมองเก้าหมองเดิมแล้ว
ลูกเล่นดนตรีมาเดี๋ยวแม่ขอ
เออมาอยู่หม่องเก่าหม่องเดิม
อะไร
เร็ว
อ่ะเก็บขยะ
ขึ้นเวที
ก่อนเมื่อ
คิดฮอดผู้นี้ก็เลยมาหา
ตรงนี้
เออ
ก็เลยกลับมาคืน
เดี๋ยว ได้
เออ แม่นอยู่บ่
รับท่าได้สี่สิบแปดทับแปดท่าก็กลับมาคืนจ้ะ
ที่ตัว
เอาอีหลีสวัสดีตัวยัง
แต่เธอทีมฉันไปตอนนั้นเธอไม่บอกฉันเลย
ฉันทิ้งคนไหนฉันก็ทิ้งแค่เพียง
เธอไปหันนะเธอไม่ได้บอกฉัน
บอกก็แม่ติ๋มแล้วเนอะแต่ไม่เห็นจะบอกแม่
ฉันบอกก็ว่าบอกเขานะ
เออ
ก็บ่บอกเลย
มันก็เครียดเดเพื่อน
นี่เอ้ยยังไม่ได้เครียดอย่างเร็วแท้
เฮ้ย มื้อนี้เลิกไว้สิได้ไล่โดนอยู่ดอกเนาะกลับไปฮอดห้องกันไล่บ่
ไหลบอค่ะบ่น่าจะโดนปกติปกติ
ปกติประมาณชั่วโมงหนึงเนาะจะได้
ผู้นี้เด็กไปไหน
ประมาณชั่วโมง
พักผ่อน
น้ำมัน
กว่าๆค่ะ เพราะว่า
อืม
ไปนั่นนี่
ชั่วโมงหนึ่งก็สิได้พักผ่อนมื้ออื่นซ้อมรำอยู่บ่
พักอยู่ด้วยกัน
แม่นบอก
คิวพรุ่งนี้ตารางเป็นไงบ้างคะชี้แจงพรุ่งนี้ตาราง
มีค่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่สอง
มีอะไรบ้าง
พรุ่งนี้
คน
น่าจะไม่รู้ว่าต่อโชว์หรือเปล่าอ๋อไม่ไม่มื้ออื่นซ้อมใช้ดนตรีสดตอนบ่ายค่ะ
อ๋อ มีสองคนละ ตอนบ่าย
โอ้ยตื่นเช้าอีกแล้ว
บ่ายน่ะนะตื่นเช้า
บ่ายแต่ก็ต้องตื่น เที่ยงอาบน้ำค่ะ
รับของมาเลยค่ะ
เออ
เที่ยงของหนูเท่ากับตลอด
ไม่ต้องให้ไปไปหา
เออเที่ยงของเวลาเท่ากับตีหาของหนู
อ่ะก็หมดแล้วใช่ไหม
ฮะ ถืออิหยังแม่นหยังนี่ถือหยังเนี่ย
อันนี้อย่าง
ได้ไหมลูก
โอ้ย
เครื่องสำอา ง นี่หนูท้าซ้ำนี่แหละ
เออเออ
แค่นี้บอก
ส่ำนั้นก็งามแล้วล่ะเอาแนวสวยแนวงามมาแต่ดูแลเจ้าของก็ดีใจแล้วล่ะ
ไม่ดีบอก ฉันเนี่ยต้องเป็นเสียนคือเธอ
เอาเก็บของ
ตาก็สีแดง
เบิ่งเก็บของมาหน่อยทาท้ายทาย
เออ บักองุ่นเอามาแล้วใส่
กินกินของอันแม่พี่ต้นหลิวขายได้
เอ้ยหนูกินได้ปะ มีเม็ดปะค่ะ
มันมีเม็ดไหมหลิว มี <laughs> มากินเถอะ
ฉันสยาม
พ่อปุ้ยว่าจะซื้อของกองกับซื้อต้มเล้งมาฝาก
วันนี้ใช่ไหม
ใช่พ่อพลวัตอีกแล้ว
บอก บอกพี่บอกพ่อปุ้ยไปว่าเลิกแล้ว
นี่
เลย
พ่อบอกค่ะยังไม่ได้เห็นอย่างเลย
เดี๋ยวจะตั้งแถวเลยนะอะไรเสื้อฟังลูก
อันเนี้ยไหม
เอาบอกส่งข่าวเพิ่นสิได้ไปซื้อท่าทันพอดี
อันแม่แหม่มกำลังสิ่มา
แม มบาดเนี่ย
ที่นอนแม่
เวทีนี้
เดี๋ยวแม่กลับมา
มาได้แม่สิมา
แต่ว่าอั่น
ยูทูบเบอร์เสร็จยัง
โอ้ยบ่ว่างถือของแป๊บหนึ่งเด้อของหลาย
ยูทูบเบอร์สิครับ
เดี๋ยวแม่กลับมาป่ะดิ
พี่น้อง
เสร็จยัง
ยูทูบเบอร์เสร็จยัง
อุ้ยไม่ได้พ่อนาโดนมาดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอ
ขอเวลาแป๊บ
ไม่
เวลาหน่อย
นึงอย่าเฝ้า
ได้พ่อนา
นะคะ
เออ
ปิดคลิปก่อน
อ่ะพูดเลยใช่ไหม
เป็นหยังเอาปิดคลิป
ปิดคลิปก่อน
เอาพี่น้อง
ออกข้างสั่ง
หนึ่งอะออกแต่ว่าไข่มันไม่
มาต่อมั้งหั้น เราต้องปิดคลิปไปเพราะ
เฮ้ย
รอได้ไหม
ว่า เพิ่นจะเว้าอยู่บนเวที รอค่ะรอกลับบ้านค่ะตอนนี้
รอได้เหรอ
จะออกได้ไหน ออกแล้วก็อันกินคืนเนาะ อันนี้ก็ไม่
บ่มีกระเป๋าน้อยบ่
คุณพี่คะบอกพอ
กิน
โอ๊ยโทษ
ร้อยไหม
นี้ดิ
กระเป๋าน้อยคือบ่พกใส่มานี่ อั่น
ถ้าเราได้ก็บอก
กลับไปกลับมาเป็นตาเหี่ยหมด
แล้วก็ฝากบอกคุณพี่นะคะคุณพี่คุณพ่อคุณป้า
อะ ป่ะป่ะ
ถ้าจะมาก็สมัครมาก่อนค่ะไม่ใช่มารวมกันตึ้งกัน
รถอยู่ไหนอ่ะ
รถที่ใส่
เดียวค่ะเออคุณพี่นะคะคุณพ่อแทนได้ค่ะ
แม่
บอกพอ
มเกิดอิหยังขึ้นล่ะบาดเนี่ย โอ้
นี่แหละพอหนูเลยเธอ
ผู้ใดคือเฮ็ดให้ครูกริ้วแท้น้อ
เออ ต้องรู้น่ารักมากบอกเลย
บอยเดี๋ยวหนูทำให้สองวัน
เออ
ไปค่ะพี่น้องกำลังเดินทางไปขึ้นรถค่ะ
แต่ก็คุณได้เดี๋ยวโอเคตามนี้
เอาเอาเอา
โอ้ เอาสี่คูณร้อยบาท
รถที่ใส่นี่
นั่นอยู่อั่นหม้องหน้าบ้าน หน้าบ้านใหญ่
พี่แบงค์
ยังรอยสวัสดีครับ
พี่แบงค์กำลังมาซ้อม
พี่แบงค์อัน เป็นบ่ค่ะ อ่าต้องเป็นคิว
ผมไม่ได้หา
เดี๋ยวมึงนะหนูไปเอา
ยังก็หมอรับได้เดี๋ยวไปคุย
เราบ่มีกระเป๋า
ไอ้มานะ
นี่
พี่จูสวัสดีครับไปอยู่ใส่มาคือว่าพ่อนะพ่อตา
อ๋อ แวะทักทายอ้ายอ้าย
ไม่รู้
แม่นหยังล่ะ
ไม่ยัง
อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ
อุ้ยยังอยู่ข้างรถนี่
ไปเอาเสือป่ะเนี่ย
ตื่นตั่ว ผู้ใดดอกวางอิหยังดอกไว้ข้างรถย่างกายก็ยึบบาดหนึ่ง นั่นอยู่ข้างข้างรถคันสีขาวขาวนั่นเพิ่นติดเครื่องอยู่นั่น
เดี๋ยวพาน้องไปเอาของมา
จ้ะไปไปเอาบ่มีกระเป๋าน้อยน้อยตารักตารักใส่เครื่องสำอางติ
นี่ของพี่แบงค์ค่ะ
โอ้ ลืมไว้
ลืม
เออถือ
เราว่าเราลืมอยู่อะ
ถือไว้เป็นตาอั่นย้านมันหายซั้นดอก คือได้
นี่ไงพ่อมด
พี่พ่อวอ
เพิ่นขึ้นรถแล้วบ่ เอาเอาคนขี่ดื้ออะเออเอา
พ่อขอโทษค่ะ
เอาเปิดเปิดเปิดได้ปะกดเลยเออ
ไปไหนเนี่ย ไปไหน
จะกลับแล้วค่ะพ่อ
โอเคโชคดีลูก
เอาคนขี่ดื้อขี่แกล้งเนาะ
อยู่ดีมีแฮงไหมพ่อ
โอ้โหใจมากเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าปลดล็อกให้ก่อน
ไปแล้วกลับไป
อ่ะขึ้น
บ๊ายบายค่ะพ่อเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้าจ้าลูกสาว
เอาไปพี่น้องเขาขึ้นรถก้อนบาทเนี่ย
ค่ะ พ่อกันมือเอื้อนค่ะพ่อกันมือค่ะ
โอ้ยหลิว ลืม ปิดกล้องให้เนี่ยประมาณสามนาทีกว่านี่แหละ อันชาร์จแบตไว้ย่วนน้ำแม่อันนั่นชาร์จแบตอะเอาขึ้นรถมาแป๊บหนึ่งเด้อชาร์จแบตพัดลมถิ่มไว้อยู่น้ำแม่อันขายน้ำเราปิดคลิปเลย
ปิดเลยบ่
ปิดเลยปิดเลยหอดแล้วถ่ายไว้สี่วัน
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ๊ย
พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะเอาสิไปใส่กันเนี่ยมื้อนี้
ไปนอน
เอ้ย
ไปไปห้อง ไปห้องค่ะ
ห้องไผ
ห้องละ
โอ้พากันไปนอนพักผ่อนติ
ห้องเอื้อย ห้องละ ห้องเอื้อย ห้องละห้องน้องสองคนของห้องสองกันเถียงกัน เราสอง
ว่าสิจบคลิปก็เลยบ่จบก็เลยมาเบิ่งมันเถียงกันต่อพี่น้อง
ข้าง ย่อยไปมุ่ง
มุ่งมิ่งมาก
ทำ ทางไหนคะสวยเลย
เอาสิได้จบอีดีละคลิปนี้เอาพี่น้อง
เป็นยังค่ะ
พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เอามันครบแล้ว
อ๋อ
ที่แรกมันบ่ครบก็ได้มาถ่ายใหม่
โอเคค่ะ
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ